บี น้ำทิพย์เปิดตัวรักใหม่พร้อมแหวนเพชรนิ้วซ้ายแล้ว นานมากแล้วที่นักแสดงนางแบบคนสวยบี น้ำทิพย์ไม่มีข่าวคราวเรื่องความรักออกสื่อให้ได้ติดตามกันสักเท่าไหร่ แต่ล่าสุดทำเอาไอจีแทบแตกกันเลยทีเดียว เมื่อสาวบีหย่อนภาพสุดหวานฉ่ำควงแขนหนุ่มปริศนาดินเนอร์ พร้อมระบุแคปชั่นว่า Forever and Ever งานนี้เหล่าบรรดาเพื่อนๆดารานักแสดงและเหล่าแฟนคลับต่างกรี๊ดร่วมแสดงความยินดีกันสนั่นกับความรักของสาวบี ขณะเดียวกันหลายคนก็จับสังเกตที่นิ้วนางข้างซ้าย มีแหวนเพชรวิบวับสวมอยู่ งานนี้ไม่รู้ว่าได้ขอหมั้นขอแต่งกันไปแล้วหรือเปล่า อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับคุณบีน้ำทิพย์ด้วยนะคะ